ขวัญข้าว ขวัญแผ่นดิน พระมหากษัตริย์กับข้าวไทย ตอนที่ 4 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงสนับสนุนให้ตั้งธนาคารข้าวขึ้นในพุทธศักราช 2519 เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยง ในเขตอำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ ได้พระราชทานข้าวเปลือกให้แก่ผู้ใหญ่บ้านหลายหมู่บ้าน เพื่อให้เป็นทุนเริ่มกิจการธนาคารข้าว และได้พระราชทานแนวพระราชดำริในการดำเนินการดังนี้ ให้มีคณะกรรมการที่คัดเลือกจากราษฎรในหมู่บ้านเป็นผู้ควบคุมเก็บรักษา และพิจารณาจำนวนข้าวที่จะให้ยืมและรับข้าวคืน จัดทำบัญชีของธนาคารข้าว ผู้ที่ต้องการข้าวไปบริโภคในยามจำเป็น เมื่อเก็บเกี่ยวข้าวได้แล้ว ก็นำมาคืนธนาคารพร้อมด้วยดอกเบี้ย ซึ่งเป็นข้าวจำนวนเล็กน้อยตามแต่ตกลงกัน ข้าวซึ่งเป็นดอกเบี้ย ถือเป็นสมบัติของส่วนรวม หากปฏิบัติตามหลักการที่วางไว้ จำนวนข้าวที่หมุนเวียนในธนาคารจะไม่มีวันหมด แต่จะค่อยๆ เพิ่มจำนวนขึ้น มีข้าวสำหรับบริโภคตลอดไปจนถึงลูกหลาน และเป็นแหล่งอาหารสำรองในหมู่บ้านด้วย หน่วยงานต่างๆ ของรัฐบาลได้รับสนองพระราชดำริ และขยายขอบเขตของการดำเนินงานธนาคารข้าวออกไปอย่างกว้างขวาง โค กระบือ ซึ่งใช้ทำนาในสมัยก่อน มีความสำคัญสำหรับชาวนามาก นอกจากจะช่วยไถนาแล้ว ยังช่วยนวดย่ำให้ข้าวหลุดออกจากรวง อีกทั้งมูลยังทำปุ๋ยคอกได้ด้วย แต่เมื่อราคาเชื้อเพลิงแพงขึ้น จำเป็นต้องหันกลับมาพึ่งแรงงานจากสัตว์ที่เคยใช้มาก่อน แต่ปรากฏว่ามีปัญหามาก เพราะชาวนาไม่มีเงินซื้อโคและกระบือมาเลี้ยงเพื่อใช้แรงงาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงมีพระราชดำริให้จัดตั้งธนาคารโคและกระบือขึ้น เพื่อแก้ไขปัญหานี้ให้ลุล่วง ช่วยให้ชาวนามีสัตว์สำหรับใช้งาน เสียค่าใช้จ่ายในราคาที่เป็นธรรม โดยวิธีการให้เช่าซื้อและผ่อนส่งในระยะยาว ให้เช่าและยืมเพื่อใช้แรงงาน ให้ยืมเพื่อทำการขยายพันธุ์ ชาวนาไทยเคารพเทิดทูนแม่โพสพในฐานะมารดาผู้ให้กำเนิดข้าว เปรียบดังขวัญข้าว และจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงครองแผ่นดินด้วยทศพิธราชธรรม เปรียบดังขวัญแผ่นดิน